สวัสดีครับมีอะไรเกิดขึ้นนะครับที่หน้าบ้านลุงนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับ
ตกใจนะคะ มีอะไรมาอีกแล้ว
มีอะไรมานะครับนี่ FC ทุกท่านครับ
อะไรมาอีกแล้วเนาะนี่ค่ะเนาะ
มีตู้รถตู้เตียง
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะอยู่กับพี่สีกกอก
รถตู้นะครับในตู้นะครับนะ
นี่ค่ะ
มีเฟอร์นิเจอร์มาส่งให้อีกแล้วนะครับ ถวายวัดบ้านก้วนบุญ
นะครับนี่ถวายวัดบ้านควนบุญนะครับนี่นะครับโอ้
มอบถวายคุณนกน้อยคำกลางครับ
นี่นะครับมี
ล้างจาน
FC นะครับ
ถวายวัดก้วนบุญนะครับ
วันที่5นะครับนี่นะครับ
ตู้ใส่ของนะครับ
เป็นตู้ใส่พวกของต่างๆเลยนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
โอ้
นี่
มีหมอนมีที่นอนนะครับ
โอ้โห มีที่นอนมีโอ
มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าไม่เรียกว่าเป็นหม้อแขก
้มีหม้อใหญ่ๆด้วย
อันนี้
นะครับหม้อแขก
จากร้านหนองแคน
วันนี้ถวายครับ
ถวาย อันนี้ ส่วนซื้อก็ฝากทางนู้นเนาะ
ครับผม
ส่วนถวายก็ถวายไป
โอ้นี่ค่ะ
นี่นะครับนี่ไปถวายวัด
นี่ถวายวัดนะคะนี่ค่ะไปถวายวัดนะคะ
นะฮะ
ที่จะเตรียมไปถวายวัดนะคะ
ถวายวัดคุณบุญ
ที่เราจะมา
ถวายวัดกวนบุญนะครับนี่นะครับ
ตู้เฟอร์นิเจอร์มี
มีทั้งตู้มีเฟอร์นิเจอร์มีหมอนมีหม้อนะครับมี
หมอนมี
ตู้มี
เครื่องนอนนะ
เครื่องนอน
หมอน
ครับ
นะครับ
มีหม้อใหญ่นะ
นะครับนี่นะครับก็เป็นโหเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มีอันนู้นโต๊ะอันนู้นด้วยป่ะครับ
อันนี้ที่นอนนะคะ
ใช่ครับ เตาแก๊สมีถ้วยมีจานด้วย
นี่นะครับ นะครับแล้วก็มีรถอีกคันหนึ่งนะครับนี่นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับนะมีทั้ง อุปกรณ์ต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น โต๊ะเก้าอี้นะครับนะแล้วก็ซิงค์ล้างจานนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า
มีทั้งซิงค์ล้างจานมีทั้งโต๊ะเก้าอี้มี สารพัดเลยนะคะ
เนี่ยครับมาดูกันนะครับ
เพียบเลยนะคะ
อันนี้นะครับก็มี
เยี่ยม
รถคันนี้นะครับก็มี รถคันที่สองนะครับก็จะมี ซิงค์ล้างจานนะครับพร้อมที่คว่ำจานพร้อมเลยนะครับมีทั้งซิงค์ล้างจาน
คันที่สองนะคะที่จะนำไปวัดนะคะนี่ค่ะ
ไปวัดกวนบุญนะครับนี่นะครับ
นะคะมีโต๊ะ
ซิงค์ล้างจานมีโต๊ะเก้าอี้ชุดเก้าอี้ชุดโต๊ะไม้เก้าอี้ไม้พร้อมเลยนะครับแล้วก็
เตาแก๊สนะคะนี่ค่ะ นะคะ
นี่
เตาแก๊สอีกหนึ่งชุดนะครับนี่นะครับก็เป็นเตาแก๊สนะครับนี่เตาแก๊สนะครับ
เก้าอี้ โต๊ะนะครับ
ซิงค์ล้างจานมีสอง
หนึ่งชุดนะครับ
แก๊สซิงค์ล้างจานนะครับ
หนึ่งชุดนะครับก็นะครับมีทั้งซิงค์ล้างจานหนึ่งชุดเตาแก๊สหนึ่งชุดนะครับมา
แก๊สนะคะเตาแก๊สนี้เป็นชุดเลยนะคะเนาะ
แล้วก็ ชุดโต๊ะไม้อีกหนึ่งชุดนะครับนี่นะครับ
โต๊ะนี่ค่ะ
โอ
ก็คือมีรถอยู่สองคันนะครับโต๊ะไม้ก็สวยสวยสวยนะครับ
้โต๊ะไม้นี่สวยมากเลยนะคะ โต๊ะไม้นี่สวยจังเลยนะคะนี่โต๊ะไม้เป็น
สวยมากเลยนะครับนี่นะครับเป็นโต๊ะไม้หนึ่งชุดนะครับนะ
ที่นั่งนะคะ อันนี้จะเป็น
เสียงชัดเจนไหมคะได้ยินไหมคะ
ที่ล้างจานเนาะ
ที่ล้างจานนะคะ
ครับซิงค์ล้างจานพร้อมที่คว่ำจานนะครับ
เป็นอ่างล้างจาน
ครับผม
ล้างจาน
แล้วที่เก็บถ้วยจาน
เป็นซิงค์ล้างจานสองชุดนะครับเป็นซิงค์นะครับซิงค์ล้างจานสองชุดนะครับ
สองชุดนะคะ สาธุสาธุบุญด้วยนะคะ
ซิงค์ล้างจานสองชุด เตาแก๊สหนึ่งชุด
เตาแก๊สหนึ่งชุดด้วยนะครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับแล้วก็มาดูรถคัน
ก็
อุ้ย
แรกนะครับ
นี่นะฮะนี่คือเตาแก๊สครับ
โต๊ะทาน โต๊ะนั่ง
จดทะเบียนมุกดาหารครับบจ
ยูทูบเบอร์อันใหม่
5908นะครับ
ค่ะ
โต๊ะนั่งนะครับ
นี่ไม่พูดเลยตรงนี้
เออมันได้ยินอยู่หรอกครับเพราะว่าพูดดังอยู่
บอก
เออ
โอ
นี่นะครับมีเตาแก๊สครับ
ก็ขอขอบ้คุณเป็นอย่างสูงนะครับนี่นะครับโอ้
มีเตาแก๊สเครื่องเตาแก๊ส นี่นะครับ
ก็เป็นบรรยากาศตอน
คุณตาก็เป็นยูทูบเบอร์เลยนะตอนนี้
ครับผมก็เอาไปถวายที่วัดกวนบุญนะครับถวายที่วัดกวนบุญนะครับ
สะพานบุญบ้านก้นบุญนะครับ
นะครับผม นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศบริเวณของนะครับก็มีเยอะอยู่นะครับ FC ทุกท่านนะครับ
นั่งหน่อยยังไงลูก
นี่นะครับ
นั่งหมอนนั่นแหละ
ก็คันแรกนะครับก็จะมีนี่นะครับก็เป็นรถคันที่สองนะครับนะคันแรกก็บอกไปแล้วนะครับก็คือว่า มีทั้ง เขาเรียกว่า มีชุดเครื่องนอนนะครับมีทั้งที่นอนด้วยนะครับนี่นะก็คือเดี๋ยวไปดูรถคันแรกก่อนนะครับไปดูรถคันแรกก่อนนะครับ ไปดูรถคันแรกนะครับว่า ไอ้ที่บอกไปแล้วนะครับนะ รถคันแรกก็จะมีทั้ง ตู้นะครับตู้หลังใหญ่หนึ่งหลังนะครับนี่นะครับก็รถคันแรกนะครับ ตู้หลังใหญ่หนึ่งหลังนะครับนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ FC ก็เป็นตู้หลังใหญ่หนึ่งหลังนะครับ หลังสีขาวนะครับนะแล้วก็เป็นตู้สีฟ้าลายดอกไม้นะครับหลังเล็กอีกหนึ่งหลังนะครับ นะครับนี่นะครับเป็นตู้สีฟ้าหลังเล็กอีกหนึ่งหลังนะครับหลังรองลงมานะครับ นะครับแล้วก็มีหมอนนะครับมีหมอนนะครับมีหมอนนะครับนี่นะครับที่หลายหลากสีมากเลย แล้วก็มีที่นอนนะครับมีที่นอนนะครับแล้วก็มีหม้อ นี่นะครับมีหม้อแล้วก็มี หม้อนะครับชุดหม้ออีกหนึ่งชุดสองมีหม้ออีกสองใบนะครับนะ นี่นะครับก็ไปถวายที่วัดกวนบุญนะครับที่วัดกวนบุญนะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็มาจากร้านหนองแคนเฟอร์นิเจอร์นะครับหนองแคนเฟอร์นิเจอร์นะครับ FC นะครับ นี่ครับ นี่ครับก็เอานำมาถวายที่วัดกวนบุญนะครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศหน้าตอนนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ให้ต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็ นี่นะครับก็มีรถ2คันเลยนะครับ FC นะ
นี่นะ ถวายนะ วัดบ้านกวนบุญ
นะครับก็เอามาถวายที่ณวัดบ้านกวนบุญกันนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ก็ นะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับนี่นะครับโอ้ มีรถ2คันนะครับนำรถ ของเฟอร์นิเจอร์มาส่งกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นกันนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะจ้าขอบคุณนะคะ
ก็ลงลาครอบครัวไหนแล้วผม
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับตอนนี้ ยังนะครับยังไม่ได้ทานข้าวนะครับนะ ยังนะครับยังไม่ได้ทานข้าวนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับตอนนี้นะครับ รถขายตู้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่นะครับ คือนำตู้มาถวาย ที่วัดกวนบุญนะครับ ตกใจหมดเลยนะครับคุณพี่ดารินนะต้นฮัก ตื่นเต้นตื่นเต้นน้องต้นฮัก คุณขวัญกีฬานะครับนี่นะครับ คุณพาก็สาธุด้วยนะครับนี่นะครับ ก็มีผู้ถวายนะครับคุณนกน้อยนะครับ คำกลางนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็นำมาถวาย นะครับ
เดี๋ยวเราไปดานะแป๊บนึง
คุณผู้ถวายนะครับก็คือคุณนกน้อยนะครับผมมานำมาถวายที่วัดกวนบุญนะครับโอ้โห เฮ้ย ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ